ชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อาภิปูชยามะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตน เจริญในกุศลบุญอุบาสกอุบาสิกา ขอเชิญเหล่าเทพไทเทวา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าพุทธพญานาค นาคาคนทันสรรพสัตว์ดวงวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมทั้งสามแดนโลกธาตุ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย วิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลาย ผู้ที่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันนี้ได้มาเยี่ยม มานำโชคลาภกลับบ้าน หรือว่านำไปให้เกิดสิริมงคลกับตนเอง แล้วก็นำไปสร้างวัดสร้างวาที่วัดถ้ำผางาม ขอท่านทั้งหลายจงคุณของพระรัตนตรัย ขออาราธนากำลังบารมีสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิทุกเอกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ น้อมอาราธนากำลังหลวงตาม้า หลวงพ่อฤาษี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม น้อมแผ่กำลังงานสวดจักรพรรดิห้ารอบ การปรับภพภูมิบริเวณภพภูมิแถวนี้ เพื่อเป็นการอธิษฐานให้พวกเราสำเร็จในสิ่งที่ประสงค์ปรารถนา น้อมกำลังงานโพธิสัตว์ Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ Sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅghāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā pūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsaṅ gandhaṃ, sīvalī จะมหาเทรังโต อาหังวันทามิสาธุโย อาหังวัน รวมกำลังงาน พวกเราทั้งหลายที่เคยสั่งสมบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ตลอดไปจนถึงในอนาคตเนาะว่ามีผู้สวดจักรพรรดิมีผู้บทสวดบทใดก็ดี แสงกำลังงานบุญส่งมาถึงพบผู้โยมทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันช่วยเหลือให้สำเร็จดังที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ ในจักรวาลนี้มาสู่พวกเราทั้งหลายน้อมเข้า สู่ร่างกายของพวกเรา วันนี้ช่วยส่งเสริมให้กับญาติโยมทั้งหลาย ที่มาในวันนี้ให้สำเร็จแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้โสิทธิเตโช ชะโยนิจังสัพพะลาโภนิรันตลังสัพพะลาภังประสิทธิเต ให้สิ่งใดปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงทำสำเร็จสมโนปรารถนา อธิษฐานแผ่กำลังงานปรับภพภูมิ สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา พเสังฆา ภาราปาตังภารัง อรหันตานันจาเตเชพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ ปา ตาปาเจ กา นันจานันจาเต เช นะ ลาขังพันธา มิครับ กำหนดสมาธิสักหน่อย พุทธังชีวิตังเม ปูเชมิ สังฆังชีวิตังทังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ พระไตรสิกขาคุวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสัมพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะคาโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาภลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนายโยปาหุนายโยทากินาย ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสาริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ตังเวทิตาภวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆตกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆานิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังฆากินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกา เพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาระหันตานันจเตเทนาราคังพันธามิสัพพโส สตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาระหันตานันจเตตาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราปังพลัง อาระหันตานันจเตเท นาราคังพันธาธัมมังอธิธา มิ สังฆังอธิธา